เอ่อสวัสดีครับ วันนี้เราจะไปไหนกันครับ
อ่าวันนี้เราจะไป เที่ยวนะครับ แบบ ไปเที่ยวไหนดี
ไหนดิชมบรรยากาศ
ชมบรรยากาศชมวิวถ่ายรูปนะครับ อันนี้คือ ยานพาหนะของเรา
ยานพาหนะ
ป้ายแดงซะด้วย
โอ้
สุดยอดเลย ตอนนี้เราก็มาถึงบ้านของ เพื่อนของเราครับสุธีนะสงวน <laughs> เท่เท่ ก็รอแต่งตัวเพิ่งจะตื่น เขาทำอะไรกันไม่รู้ถึงไหนแล้ว
แล้วนี่ใคร
นั่นคือธีรพงศ์ <laughs> เอ๊เอ๊
นี่คือบุคคลในตำนานที่เราเฝ้ารออยู่
โอ้โหกระเป๋าวางไว้ไหนวะ
รู้สึกว่านายจะ สมองฟั่นเฟือน นิดนึง
เอ๊กระเป๋า ไปไหว้พระไหม ไปไหว้พระเอาเอาบุญก่อนไหม
ขอความเห็นอยู่นี่นี่
เอาบุญก่อนไหม
ไปก็ดี
ฮะ
ไปก็ดี
ไปก็ดีครับว่าไงครับธีรพงศ์
ถ้างั้นก็ไปแล้ว
ตามใจ สถานที่ท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งของจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เป็นเป็นตำนานนะเนาะ
ตำนาน
ตำนานอะไรนะ
อะไรครับเปล่าครับผมแค่บอกว่าเขาค้นพบพระเฉยๆครับมันไม่ได้มีตำนานอะไรมากครับ
อ๋อ แล้วเขา มีมีอยู่ลองลงไปดู
ครับ
เดี๋ยวพาไปเดี๋ยวพาไป
เชิญเลยครับ
พูดไม่เพราะนะท่านนะ
ครับผม เสียงที่เราได้ยินนะครับเป็นเสียงของ
แมว
แมว
แมวป่า แมวป่าซึ่งโอ้โหมันไม่รู้เป็นอะไรตอนนี้
ข้ายาสูบเล่น ข้ายาสูบข้าวบุหรี่ครับ
นี่นายแย่นะถ้านายเอาไปนะ
คือตอนนี้เรากำลังจะเดินไปที่ ที่ไหนวะ ที่เขาเรียกว่าอะไร กุฏิหรือเปล่า โอ้เป็นอะไร สายญาติสายญาติไม่รู้จัก
พระพุทธไสยญาติครับ
แล้วทำไมเขาให้กูถอดตั้งแต่ตรงนี้วะ
วิหารสังฆนิมิตนะครับ ใช่ปะ
ไหว้พระแป๊บหนึ่ง ครับ ตอนนี้ รู้สึกยังไงบ้างครับได้เข้ามาถึง
ข้างในบรรยากาศ ขลังดีครับ
เป็นพระพอใจที่สุดยอดของสุดยอดเลย ก็ว่าได้เลยนะครับ
ของ
เป็น พระที่ขุด ค้นพบ ในสมัย ไหนก็ไม่รู้ ที่เอามาจัด ตั้ง พิพิธภัณฑ์ ขนลุกเลยท่านผู้ชมมาดู ข้าวเป็นหินนะครับ ซึ่ง ได้ถูกค้นพบ
ตรงไหนครับ
ข้าวเป็นหิน นั่น ตรงนั้นเลยครับนั่นไหน ก็ไม่รู้ รู้แต่ว่าเก่าแก่มากเลย สุดยอดมากจอด
เสียงว่าอยู่นี่ตรงนี้สงคราม
ครับตอนนี้เราจะกำลังจะลงไป ลงไปพระสายญาติภูข้าวนะ เชิญ ก่อนจะไปก็ต้องถอดรองเท้าก่อน แต่มีป้ายบอก คือจะเป็นที่ ที่คนกราบไหว้บูชา ยอดมากนะครับ
อะไรพี่
นี่ก็ได้มาถึงแล้ว นั่นคือพระสายญาติภูข้าว ที่ค้นพบ
เป็นพระที่ศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง
กาฬสินธุ์ จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เดี๋ยวเราต้องไป กราบซะก่อนแล้วครับผม
โอเคครับ
ว่าผู้ใดมักเบียดเบียนผู้อื่น
ไหว้พระเสร็จแล้วนะครับ เราก็ว่าจะไปเขื่อนกันต่อ ซึ่ง จะไปหาอะไรกินกันที่นู่นนะครับ ตอนนี้กำลังหิวเลย ทุกคนก็ดูหน้าแล้ว ไม่น่าจะไหว ครับผม ก็ตอนนี้เรากำลัง
โอ้ยอยากอายเพิ่นดิ
จะไป
ใหญ่เขาดิเหรอ
รับเจ๊ครับ เจ๊ใหญ่ของเรา ซึ่งรออยู่ที่บ้าน ขณะนี้เราเดินทางจะให้ชมวิวนะครับสองข้างทางของเรา ซึ่งบรรยากาศ สุดยอดมากนะครับ
ข้างทาง
ถ้า
สุดยอดมากร้อนมาก
เราไม่ขี่รถยนต์มาเนี่ยคือโอ้โห คิดดูครับ <coughs> เผา
เอาแน่
เผาปลา เผาปลาในเตาถ่านร้อนๆจะเป็นยังไง ความรู้สึกนั่นเลยครับ นี่ขนาดอยู่ในแอร์นะ <laughs> ยังขนาดนี้
ๆพี่ต้น ถึงไหนแล้ว
ตอนนี้เราก็มาถึงที่ที่ ที่เราจะมาแล้ว ก็คือเขื่อน ดูแล้วๆครับ เป็นเขื่อนนะครับ
เขื่อนเขื่อนจริงๆ
เป็นเขื่อนหรือเปล่า
เขื่อนที่แห้งไป
เขื่อน
ต้องดูเอง
แล้ว
เขื่อนตรงไหนวะเนี่ย
คือแบบว่ามัน โอ้
อะไรหลุดออกมาจาก
ร้อนมากมันร้อนมากเลย
สวนสัตว์
ตอนนี้กำลังจะ ก่อไฟหุงหาอาหารกันแล้วครับ กำลังหิวมากเลย เป็นยังไงบ้างครับทำอะไรกันอยู่ตอนนี้
โอ้ โอ้กำลังกำลังก่อไฟครับ
ก่อไฟทำอะไรครับผม
และไม่รู้เหมือนกันครับ ร้อนครับ โอ้ไม่ใช่หนาวครับ
หนาว
ครับ
นี่มึง <laughs> หนาวเหรอ
หนาวครับก่อไฟผิงครับ
โอ้โห ขนาดนั้นเลย เราจะพามาดู <coughs> ความแห้งแล้งของ บ้านเมืองเราตอนนี้ครับ
ตอนนี้ก็เดือนอะไรนะมีนา
นี่นะ
ร้อนขนาดนี้
ร้อนขนาดนี้ เมษาจะขนาดไหน ดูตอไม้ครับ สุดยอดมาก ปกติแล้วตรงนี้
น้ำจะท่วมไปหมดนะ
น้ำ ท่วมไปหมดเลยนะครับ แต่วันนี้และตอนนี้ น้ำหายไปไหนไม่รู้ ดูผู้คน ตกปลากัน ไม่ร้อนกันเลยนะเงี้ย
<laughs> ร้อนไก่ตายละ
โอ้ ครับผม ตอนนี้เรากำลังเตรียมอาหารกันอยู่นะครับ นี่กำลัง กำลังทำอะไรวะ
กำลัง
หมักเนื้อ
หั่น หมักเนื้อครับ
หมักเนื้อครับผม
แล้วเราก็หั่นกระเทียมก่อนครับ
อ๋อครับผม
แล้วก็เปิดเบียร์ครับ
นี่ก็คือเสบียง อันนี้คืออะไรครับผม
โอ้มันแย่นะ
ยาครับยาช่วยกัน
โอ อันนี้
เอา
เด็กและสตรีมีครรภ์นะครับ
พวกมึงคือแบบไม่ควร
ไม่ควรรับประทาน โอ้โหวันนี้เรา
ไม่รู้ครับ
เตรียมมา แบบว่า ครบอ่ะสุดยอดอ่ะ สุดยอดมากเลย มีมีเนื้อ
มึงยังจะปาดอีกเหรอไม่ย่างอย่างนี้ใช่ไหมปาดครึ่งอย่างนี้ใช่ไหม
มันใหญ่
สไลด์สไลด์
เป็นไหมเป็นไหมที่
สไลด์โอ้โหสุดยอดมาก
โอ้ย เป็นพ่อครัวเก่านะ
ดูการสไลด์เนื้อ ของของอะไร
ไม่เนื้อเราเป็นขี้ดินขี้ดินกัน
มึง เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันมันทางนี้หรือเปล่าเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว
บักเตี้ยพากูทำ
ไม่เป็นไรเราหมักหมักไปมันก็
ไม่ใช่ เดี๋ยวดูก่อน ทางนี้หรือเปล่าโอ้ กูว่าแล้ว
ดินเต็ม ทั้งมัน
อือหือโอเคแล้ว
เกณฑ์
เอาเลยใช่มันละ
โอเคแล้วโอเคแล้ว อ่าฮะเออหั่นให้มัน มันสุดยอดมากเลยครับ คือตอนนี้เราเราเตรียมพร้อมหมดแล้ว
น้ำ
น้ำท่า
ท่าอะไรต่าง
เสบียงโอ้
ต้องใส่ไปทีละนิดเลย
สุดยอดมากเลย
โอ้
จอด
ปุ๊บเนื้อคือ ตอนนี้เราก็อยู่กับการ
ยาคิ
ย่าง ปีกไก่เออน่องไก่ อยู่นะครับ
ร้อนมากเลย
ไปทางนี้กัน นี่คือพ่อครัวเชฟ หม้อเหล็ก
จะบอกนะว่าไม่มีข้าว
นี่คือเนื้อที่หมักไว้อย่างดีเป็นเวลากว่า สองชั่วโมงสองที
สองนาที
เยี่ยมไปเลย เราจะไปย่างกัน
บอมันใหม่
ร้อนจิบหาย โอ้หน้าคุณขาวมากเลย
ว่างมาเลยครับอ่ะ
แมงตาย
ต่อไปเราจะพาไปดูควาย
กินได้แล้ว
โอ้นู่นทางนู้นคือควาย
เดี๋ยว
นี่คือไก่ที่น่องไก่ที่ย่างเสร็จแล้วเมื่อกี้หมดไปแล้ว
บ่
อืม น่าเยอะไปเลย
จ้อย
เป็นไงบ้างครับ
กินมาอยู่บ่
สุดยอดมากเลย
นี่คือ รอยจารึกบนต้น ยูคาลิปตัส ใหญ่มาก
ไม่มีใครเขียนคำว่าอกหักเลยบอกมาจะเขียนตำนานอกหักทั้งชาติ
อันนี้อะไรทำไมใหญ่ยัง บอลบาสเฮ้ย คุ้นๆเลยเนี่ย
บอลบาสนี่บ่ มันฟ้าแผ่กันตัว
เรากำลังจะสร้างตำนาน บนต้นไม้ต้นนี้ ตำนานต้นไม้ส่วนใหญ่จะมีแต่ <laughs> มีแต่ความรัก แต่ละรักคำนี้ มันย่อมมีคำว่าอกหัก อยู่คู่กันอกหักทั้งชาติ โอ้คำนี้เด็ดครับ อกหักทั้งชาติ
นี่ก็เวลา สิบห้านาฬิการ้อนมาทั้งวันแล้ว เดี๋ยวเราไปเล่นน้ำกัน
หางนี่ที่หกแล้ว
ถึงที่เล่นฮะสิบหกเหรอ
อ่ะ
โอ้สิบหกแล้ว
สิบหกก็สิบหกอ่ะ
เดี๋ยวก็จบแล้วสั่งอะไรนิดๆหน่อยๆแล้วก็ลงไปว่ายน้ำกัน เดี๋ยวพา เดี๋ยวพาไปว่ายน้ำ
ครับ
ไปว่าสาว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 
สาวๆจะมีสาวๆจำๆบ้างไหมอ่ะสองคนนี้ทำอะไร
เราต้องลง ฮะ
สัมภาษณ์หน่อยสิ
ทำอะไรครับทำอะไร
อะไรนะคะ
ทำอะไรกันอยู่
อ๋อสั่งอาหารค่ะเดี๋ยวเราจะไปดูที่นั่งกันนะ
อ๋อ สั่งอาหารอ่าฮะ
พี่คะเอาแก้วลงไปให้ตัวเองค่ะ
ตอนนี้
ถึงแล้ว
ตอนนี้เราถึงแล้ว
บรรยายบรรยาย
โอ้โหสาวๆไปไหนหมด
น้ำทางจะเย็นนะฮะร้อนมาทั้งวัน
อื้อหือ
จุดไคลแม็กซ์ของเราเลย
เจอแล้วเจอแล้วครับผม
ตรงของของมันนะ
ครับนี่ก็คือ โอ้โห จับจำ เห็นไหมเห็นไหม เห็นจับจับไหม
โอ้บรรยากาศ
สุดยอดเลย
เยี่ยมไปเลย บรรยายสิว่าเป็นไงน่าเล่นไหม
บรรยากาศตอนนี้รู้สึกว่า เย็นสบายครับไม่เหมือนกับตอนกลางวันโอ้โหคนร้อนเลย ตอนนี้ ดูจากผู้คนกำลังเล่นแล้วสนุกสนานมากเลยโหสลายสลาย <laughs> สลายสุดยอด
ทำไมต้องเน้นเสื้อลายด้วยลายเสือเลย
เราไปที่พักกันโอเคนะยิงต่อ
เอายำกุ้งเต้นปะค่ะ
ตรงนี้เลย ผมว่าเราไปกินปลากันเถอะ โอเคนะ ครับผมรู้สึกไงครับ มาถึงแล้วโอ้
อ๋อก็ ใครก่อน
เอ้ยนี่แหละ
อ๋อก็รู้สึกดีใจมากครับ
อ่าฮะ
ได้มาครับนานๆทีได้มาครับ
อ่าฮะ ครับ เอาล่ะ
ครับนะครับ
ธีรพงศ์คุณว่าไงครับ
ครับ รู้สึกดีมากครับร้อนมากอยากเล่นน้ำครับ
ร้อนมากเล่นน้ำ
เล่นน้ำทนไม่ไหวแล้ว
เอามาทั้งวันแล้วใช่ไหม
ครับ ถ้ามีหญิงมาเล่นด้วยก็คงดีครับ
โอ้โห ยอดเลยไงเจ๊ ยังไงความรู้สึก
ก็เหมือนเตียวกับกระท่อมสาวน้อยอะ
<laughs> เจ๊บอกว่าสองร้อยครับ
ค่ะถ้าเราไม่สั่งก็เป็นคนเหล็กอะค่ะก็
เป็น
ก็ดีค่ะเห็นน้ำ
นะฮะไม่กดเหล็กนะครับถ้าไม่สั่งนี่ไม่ได้
นู่น
อะไร อะไรของนาย
ถ่ายไปดิ
นู่นไหนอยู่นู่นนู่นนะ ยังเห็นไหม
นะ
อ๋อถ่ายให้แล้วเรียบร้อย
ก็ เป็นบรรยากาศนะครับ
น่ารักมากเลย
บรรยากาศโอ้โหมึงมึงหยุดดูดได้ก่อน
คัดกูตัดออกตรงนี้
เสียเลย
สัมภาษณ์กูไหม
อ่าสัมภาษณ์สัมภาษณ์เดี๋ยวกูถ่ายให้
ไม่ต้องถ่ายสัมภาษณ์เลยเลย
อ่ะฮะ
ตากล้องเป็นรักไง
เป็นไงครับ
รู้สึกว่า
รู้สึก ความ
ตีนเปียกไปหมดเลยครับ
เย็น
น่าจะมา
มันร้อนนะ
ร้อน ร้อนมากเลย
ครับผมอยากเล่นน้ำแล้วเอาตีนลงน้ำสักทีนะ
ทนไม่ไหวแล้ว ทนไม่ไหวจริง
เห็นว่าอยากลงแล้ว
ๆ
โอเค
ตอนนี้เดี๋ยวเรารออาหารก่อน
โอเคครับ
ครับผม
เตี้ยมึงไปตรงนั้นให้กูดูหน่อย
มันลึกตรงนั้นอะ
ตรงหินแหม มึงก็หาที่ตื้นๆเลย
กูเดินเนี่ยกูก็จะลงแล้วนะ
เดินย้อนขึ้นไป ย้อนขึ้นไปมันจะได้ไม่ไง
นี่นะคะ คือตอนนี้เกย์กำลังเล่นน้ำกันอยู่ค่ะ ไม่เคยเจอน้ำ
ตอนนี้ก็ขึ้นมาจากน้ำแล้วนะ เยี่ยมไปเลย
เหงา